สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พบกับช่องแพรวพาเพลิน Family อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแพรอยู่ที่มวกเหล็กฮิลไซด์นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถให้อาหารแกะได้ด้วยนะคะ ทุกคนแต่น้องแพรไม่เห็นแกะเลยค่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันเลยค่ะ ก็จะมีดอกไม้ต่างๆนะคะ มีรูปปั้นสไปเดอร์แมนนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นทิวทัศน์นะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ร้านอาหารนะคะ ก็มีห้องน้ำเหมือนกันนะ คือลมมันเย็นสบายมากค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นน้ำพุตรงนั้นด้วยเนาะ มีให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะทุกคน สบายมากเลยค่ะ happy <laughs> ตอนนี้นะคะน้องแพรก็เห็นรูปปั้นสไปเดอร์แมนนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นเป็นนกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นเขาด้วยนะคะทุกคน ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เช่านะคะ แต่ก่อนเขาขายกาแฟแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ ก็คือเขาเช่าให้เช่าอย่าง น้องแพรกลัว นี่นะคะก็จะเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ น้องแพรไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ค่ะทุกคนน้องแพรเสียวนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีนกแก้วนะคะ ก็คือมีหลายสีมากๆเลยนะคะ อันนี้ ก็จะสีสวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นสีขาวน่าจะบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็จะมี แกะนี่แหละนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นมังกรนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปปั้นมังกรเนาะ สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะน่ารักมากๆเลยหน้ามันนะ ตาสวยมาก นี่นะคะทุกคนตาสวยมากตาแบบ สวยมากเลยนะคะทุกคน สามารถนั่งถ่ายรูปได้นะคะ ก็คือ มีทางเดินแบบว่ายาวมากแล้วก็แบบ สนุกมากๆ วันนี้นะคะน้องแพรก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ